ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ทำการรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ หลายอัตรา วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หลายสาขาวิชา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน 5 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งทางคอมพิวเตอร์ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ระดับปริญญาตรีขึ้นไปตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน 5 อัตรา เงินเดือน 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชานิติศาสตร์ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของสำนักงานกพ.ในระดับปริญญาตรีขึ้นไปตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน 15 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี หรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ จากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองและท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ